พี่พิมครับ
ว่า
เอาที่ไหวกับเอาที่ชอบนี่มันต่างกันยังไงครับ
โหเฮียพูดเสมอเลยว่าเวลาซื้อรถคันหนึ่งมันผ่อนค่างวดอยู่กับเราไม่ใช่3-6 เดือนนะเข้ม
ครับผม
มันอยู่กับเราต้องมี6-7 ปีนะ
ใช่ครับ
ยกตัวอย่าง2คันนี้ก็ได้
อ่า
ความหมายของเฮียเนี่ยเฮียจะให้เลือกเอาที่ไหวก่อนเอาที่ชอบเพราะบางครั้งชอบอะแต่ค่างวดมันไม่ไหว
อ่า เออ
แต่ถ้าไหวเนี่ยค่างวดไปได้มันไปรอดแน่นอน
ใช่ครับ
ยกตัวอย่าง2คันนี้ก็ได้
อ่า
ถามว่าถ้าไม่ดาวเลยนะ
ครับ
เลโวคันนี้ค่างวดประมาณ 6,000 ต้น
อืม
แต่ถามว่าถ้าคุณไหวนะเฮียบอกได้เลยเงินเดือนสัก 12,000 13,000 มาเฮียว่าพอไปรอดนะ
อืม
แต่ถ้าคุณเงินเดือนสักประมาณ10,000เดียวเนี่ย
ครับ
เฮียว่าเอาที่ไหวดีกว่าไหมอย่าเอาที่ชอบ
เออ เออ
ยกตัวอย่างเลยสมมุติว่าเรามีดาว 50,000 นะ
ครับ
สมมุติว่าเรามาซื้อเรโวถ้าดาว 50,000 นะ
อืม
ค่างวดคันนี้อยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆ
อืม
แต่ถ้าเรามาเลือกเอาที่ไหวนะ
ครับ
ค่างวดคันนี้เหลือ 3,000 ต้นๆเข้มว่าไหวไหมคนเงินเดือน10,000อ่ะ
ผู้ต่างกัน2,000 กว่าบาท ผู้สบายครับ
เฮียบอกได้เลยนะเงินเดือน10,000ผ่อนรถ 3,000 กว่าบาทคุณเหลือกินเหลือใช้ประมาณเกือบ
เออ
7,000 เฮียว่าไปรอด
ครับ
มีเงินเติมน้ำมันมีเงินพาตัวเองไปเที่ยวซื้อความสุขให้ตัวเองบ้างความหมายคือเอาที่ไหวครับแต่เฮียเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะถ้าใครทั้งชอบแล้วก็ไหวเฮียก็ไม่ติดเพราะสุดท้ายแล้วคุณพร้อมอยู่แล้ว
อ่า ครับผม เออ ครับผม
เฮียบีฟรับจบขอบคุณครับ